นะสวัสดีนะครับท่านที่ติดตามรับชมนะครับผมครูพรเทพ พัดเปลี่ยน จากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์ สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับจะนำท่านมานะครับ ดูปัญหานะครับของรถจักรยานยนต์ Honda Nova RS นะอันนี้เป็น Nova RS เฉยๆนะครับไม่ใช่ Super นะครับเป็นรุ่นที่มีคลัตช์มือ5เกียร์นะครับ นี่นะ มีคลัตช์มือ5เกียร์นะครับแต่ว่า ยังเป็นโช้คคู่อยู่นะครับยังไม่ใช่โช้คเดี่ยว ถ้าโช้คเดี่ยวถึงจะเป็น Nova RS Super นะครับ ทีนี้รถคันนี้เนี่ยนะครับเขาเอามาให้ซ่อมเมื่อวานนะฮะตอนช่วงบ่าย นะเขาแจ้งมาว่ารถมันสตาร์ทไม่ติด นะครับรถมันสตาร์ทไม่ติด ก็ตามที่ผมบอกไปในหลายๆคลิปว่าเมื่อรถสตาร์ทไม่ติดนะครับมันก็จะมี3สาเหตุหลักๆก็คือ1กำลังอัด 2น้ำมันเชื้อเพลิงและ3ก็คือระบบจุดระเบิดนะครับ ผมก็มาดูที่รถเขานะครับมาดูที่รถ นะผมเปิดสวิตช์กุญแจนะครับนี่ off อยู่นะครับพอผมเปิดไปที่ on นะปกติเปิดไป on เนี่ยนะครับตัวลูกกุญแจเนี่ยจะต้องดึงออกไม่ได้แต่คันนี้ดึงออกได้นะครับ มันก็คือตัวผู้ต้องสงสัยตัวหนึ่งนะครับ ผมดูที่เกน้ำมันนะครับ เข็มน้ำมันก็หักไปแล้วนะครับ แล้วมันก็อยู่หน้าชี้ไปทางตัว F แต่ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า ผมก็ลองมาเปิดเบาะดู นะฮะมีน้ำมันอยู่ในถังนะครับ ผมก็ลองสตาร์ทเครื่องดูนะครับ นะหลังจากผมลองสตาร์ทเครื่องนะครับไม่มีเสียงอะไรผิดปกติ นะครับแล้วก็รู้สึกว่ายังมีแรงต้านหรือแรงอัดอยู่นะครับ ก็ให้นักศึกษานะครับแล้วก็ให้พี่ปุ้ย บอกว่าถ้าอย่างนั้นนะครับลองถอดหัวเทียนออกมาดูกัน นี่นะครับหัวเทียนนี่คือสายระยงระยางเละเทะมาอย่างนี้เลยนะครับ นะพอถอดมาปั๊บสิ่งแรกที่เห็นนะครับก็คือปลั๊กหัวเทียนของเทียม นะครับไม่เป็นไรครับเทียบเทียมไม่เป็นไรถอดหัวเทียนครับ อยู่ฝั่งนู้นก็ได้ นะเดี๋ยวคลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับท่านติดตามชมให้จบนะครับ นะผมเคยทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องหัวเทียนไปแล้วนะครับนะ หัวเทียนที่ติดรถมาตรฐานโรงงานบ้านเราส่วนใหญ่ก็จะใช้ NGK กับ ND นะครับ นะ แต่ก็แปลกนะครับหลายๆร้านชอบเอาหัวเทียน นี่นะหัวเทียนที่เขาใส่มาในรถคันนี้นะครับ นะ ผมไม่ได้บอกว่าหัวเทียนยี่ห้อนี้ไม่ดีนะครับแต่สำหรับผมเนี่ยนะ หัวเทียนที่ผมจะใส่ให้รถลูกค้าไปเนี่ยนะครับมอไซค์ญี่ปุ่นผมใส่อยู่2ยี่ห้อครับคือ NGK กับ ND หรือ Nippon Denso นะครับ นะผมก็เช็คแล้วนะครับทำการสตาร์ทเช็คปรากฏว่าไม่มีไฟออกหัวเทียน นะครับไม่มีไฟออกหัวเทียนนะครับก็เอาหัวเทียนหัวใหม่มาลองก็ยังไม่มีไฟออกหัวเทียน ดังนั้นปัญหาเนี่ยก็ไม่ได้อยู่ที่หัวเทียนหัวนี้ละแต่ปัญหาเนี่ยอยู่ที่ระบบจุดระเบิดหรือระบบไฟ ผมสงสัยว่าปลั๊กมันเสีย นะครับ นะผมก็ถอดปลั๊กตัวนี้ออกไปเลยแล้วก็เอาสายคอยเนี่ยจี้ใกล้ๆกราวสตาร์ทก็ยังไม่มีไฟออก นะครับ หลังจากนั้นนะครับผมก็สงสัยว่าสวิตช์กุญแจมันเสีย ในรถที่เป็น AC CDI เนี่ยนะครับ ถ้าเราสงสัยว่าสวิตช์กุญแจมันเสียนะครับวิธีการตรวจสอบก็คือมี2วิธีคือเอามิเตอร์เนี่ยวัดความต่อเนื่อง แต่ถ้าเกิดขี้เกียจนะใช้คำว่าขี้เกียจปลดปลั๊กออกให้หน่อยปลั๊กสวิตช์ นะครับก็ใช้วิธีดึงปลั๊กสวิตช์ตัวนี้ออกนะครับ แล้วถ้าเกิดในกรณีที่ท่านดึงปลั๊กสวิตช์ตัวนี้ออกแล้วปรากฏว่ารถมันสตาร์ทติด แล้วท่านก็บอกว่าเนี่ยต่อตรงมันสตาร์ทติดผมงงเลยเอ๊ะมึงต่อกันตอนไหนว่าเห็นมึงแต่ดึงปลั๊กออก การดึงปลั๊กออกในรถ AC CDI แล้วมันสตาร์ทติดได้เขาเรียกว่าการตัดวงจรนะครับไม่ได้เรียกว่าต่อตรงนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาจะสอนเวลาจะบอกกล่าวใครเนี่ยก็พูดให้มันสอดคล้องกับความเป็นจริงด้วยนะครับดึงออกบอกต่อตรงต่อตรงไหนไม่เห็นต่ออะไรเลยนะครับ แต่อันนี้นะครับตรวจสอบแล้วก็ไม่ใช่ที่สวิตช์กุญแจ นะครับ คอยเนี่ยอันนี้น่าจะเป็นคอยเดิมติดรถอยู่นะครับ ผมก็ตรวจสอบไปเรื่อยๆนะครับนะเพราะผมไม่นิยมซื้ออะไรมาไล่เปลี่ยนนะครับ นะมันบ่งบอกถึงฝีมือช่างนะครับความรู้ช่าง ไอ้ประเภทคือสงสัยปุ๊บกูซื้ออะไรมาไล่เปลี่ยน คนที่เจ็บคือลูกค้านะครับนะ แล้วลูกค้าเขาจะร้องเพลงนี้นะครับเจ็บนี้อีกนานนะครับ นะเข้าไปทีหนึ่งนี่กระเป๋าฉีกเลย ผมก็มาดูอุปกรณ์นะครับที่เกี่ยวข้องกับระบบจุดระเบิด นะครับ อ้าวใส่เข้าไปทำไมอ่ะเนี่ย โอ้ขยันเหลือเกิน นะผมก็มาดูนะครับ ที่กล่อง CDI นะปรากฏว่ากล่อง CDI เนี่ยก็ยังเป็นกล่องใหม่ๆอยู่เลยนะครับกล่องใหม่ ไม่ใช่ใหม่เจริญปุระนะครับพูดถึงสภาพมันใหม่นะครับ แล้วก็ยังเป็นกล่อง CDI ยี่ห้อชินเดนเก้นนะครับ ซึ่ง Honda เนี่ยเขาจะใช้ผลิตภัณฑ์ของชินเดนเก้นซับเป็นส่วนใหญ่ นะอันนี้ก็เป็นกล่อง CDI แท้ส่วนจะแท้ 100% หรือเปล่าผมไม่รู้นะครับแต่เห็นชินเดนเก้นก็น่าจะแท้ในระดับหนึ่ง นะครับ ผู้ต้องสงสัยตัวหนึ่งนะกล่อง CDI นะครับ ทีนี้ นะครับ ในรถที่เป็น AC CDI นะครับ มันก็จะต้องมีไฟเนี่ยนะครับออกไปจากตัวขดลวดจุดระเบิด นะครับซึ่งในรถ Honda คันนี้สายที่ออกจากขดลวดจุดระเบิดเนี่ยคือสายสีดำคาดแดง แล้วก็จะมีสัญญาณไปกระตุ้นนะครับกล่องก็คือตัว pulser ก็คือสายสีน้ำเงินคาดเหลืองหรือฟ้าคาดเหลือง นะครับเดี๋ยวผมจะทำการเช็คนะครับ ผมจะทำการเช็ค ตากล้องส่อง นะครับ เวลาตรวจเช็คนะครับอุปกรณ์เกี่ยวกับพวกขดลวด นะครับถ้าเราดูจากในคู่มือซ่อมในคู่มือซ่อมจะบอกให้วัดค่าความต้านทาน แต่เวลาผมทำงานโดยส่วนตัวผมเนี่ยผมจะเช็ค2อย่างก็คือเช็คค่าความต้านทานกับเช็คไฟ AC เนี่ยที่ขดลวดมันผลิตออกมานะครับส่วนความต่อเนื่องของสายอะไรต่างๆพวกนี้ผมเช็คโดยพื้นฐานหมดแล้วนะครับสายไม่ขาด นั้นตอนนี้สิ่งที่ผมสงสัยก็คือมีตัวมัดข้าวต้ม ตัว pulser แล้วก็ตัวกล่อง CDI เวลาผมสอนนักศึกษาผมก็จะบอกว่า ถ้าคุณไล่ตรวจสอบแล้วเนี่ยแล้วมันยังหาตัวที่มีปัญหาได้ไม่ 100% ถ้าคุณจะต้องมีการเสี่ยงเปลี่ยนอะไร คุณต้องเสี่ยงเปลี่ยนอะไหล่ที่มีราคาถูกที่สุดก่อน นะไม่ใช่ AR อะไรกูก็ไปโทษกล่อง CDI เพราะกล่อง CDI มันแพงกว่านะครับ ผมก็เลยต้องมาเช็คตัวขดลวดจุดระเบิดกับ pulser coil นะครับ ทีนี้เวลาเช็คนะครับเขาบอกว่านะครับขดลวดจุดระเบิดเนี่ยนะครับนะดำคาดแดงเนี่ยนะครับถ้าจะวัดค่าความต้านทานเนี่ย นะค่ามาตรฐานมันคือ100 ถึง 500นะครับแต่เดี๋ยวผมเนี่ยจะวัดเป็นไฟ AC ก่อนว่ามันมีไฟ AC ออกมาเท่าไหร่ ผมก็จะใช้มิเตอร์แบบเข็ม ผมปรับมิเตอร์ไปที่ AC 250 กันแล้วกันนะครับ AC 250 นะครับ เสร็จแล้วผมจะแตะสายมิเตอร์ไปที่สายเส้นสีดำคาดแดง นะครับ แล้วอีกเส้นหนึ่งนะครับผมก็จะแตะลงกาว ผมรบกวนพี่สตาร์ทให้ผมหน่อย ทีนะครับ เข็มมิเตอร์จะขึ้นมาอยู่ประมาณ 50-60 โวลต์ นะ 50-60 โวลต์นะครับ ของติดรถนะครับของติดรถ ผมก็ใส่ไปนะครับประมาณนะครับ50ประมาณถึง60 โวลต์ นะครับเดี๋ยวค่าความต้านทานเดี๋ยวผมวัดให้ดู ทีนี้นะครับ pulser coil สายสีน้ำเงินคาดเหลืองกับเขียว นะครับ ก็ต้องวัดค่าความต้านทานเหมือนกันแต่ผมเนี่ยจะขอวัดไฟ AC ก่อน ผมไม่ได้เอาค่าไฟ AC ออกมาเป็นตัวเลขไม่ต้องผมไม่ได้ใช้เลยนะไอตัว Peak Voltage Adapter อะไรผมไม่ใช้เลยนะครับ ผมจะดูแค่เพียงว่าเข็มเนี่ยขยับหรือไม่ขยับ เดี๋ยวตอนผมวัดเนี่ยมันอาจจะบางมุมแสงอาจจะไม่ชัดนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับ ผมจะเช็ค pulser คือสายสีน้ำเงินคาดเหลืองหรือฟ้าคาดเหลือง ผมแตะกาว ท่านดูนะครับเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวผมจะให้เขาเห็น ตาร์ทครับ พอครับผมแตะสายสีน้ำเงินคาดเหลืองกับเขียวพี่ปุ้ยพี่ปุ้ยก็จับให้มันนิ่งๆหน่อย เดี๋ยวท่านนี้อันนี้ต้องเป็น AC 10โทษทีนะครับ AC 10ครับAC 10ครับ ท่านเห็นไหมครับอีกทีหนึ่งพี่เห็นไหม เข็มมิเตอร์มันจะขยับขึ้น นะฮะนั่นแสดงว่า pulser coil เนี่ยมันก็ผลิตไฟออกมาได้ ผมก็ เนี่ยของเดินติดรถนะครับวัดไฟ AC ได้50 ถึง 60แล้วของติดรถเนี่ย pulser เนี่ยผมวัดตามเนี่ยนะครับเข็มมันขยับผมก็ติ๊กไป นะ แต่รถคันนี้มันก็ยังไม่ติดนะครับนะ ทีนี้เนื่องจากว่าในโรงเรียนเนี่ยนะครับมันมีเครื่องใช้ฝึกเป็นรถ Honda Nova อยู่ นะฮะเวลาผมแก้ปัญหาเนี่ยนะครับผมย้ำว่าผมไม่ได้ใช้วิธีวิ่งไปซื้ออะไรแล้วก็มาเปลี่ยน ผมจะค่อยๆแก้ไล่ไปทีละเรื่องใช้ความรู้สติปัญญาที่ครูบาอาจารย์เขาสอนมาเนี่ยหาวิธีเช็คและตรวจสอบไปเรื่อยๆเพื่อยืนยันว่าตัวที่เสียเนี่ยมันมีปัญหาจริง นะครับ ก็เลยบอกพี่ปุ้ยว่าถ้าอย่างนั้นนะครับเดี๋ยวไปถอดของคันโรงเรียนมานะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะให้พี่ปุ้ยเขาถอดตัวนี้ออกก่อนนะครับ ผมจะมาเป็นตากล้อง ขออนุญาตนะครับขออนุญาต ภาพอาจจะไม่คมชัดนะฮะ เดี๋ยวเวลาผมถ่ายนี่จะค่อนข้างนิ่งหน่อยนะครับ จริงๆมันมีน็อตยึดหลายตัวนะครับแต่ตอนนี้เราใส่ไว้ไม่ครบนะครับ อันนี้ก็ขยันเกินนะครับใส่สักครบหมดทุกตัว ไม่หลุด นะครับบางทีนะครับเรามีคู่มือซ่อมอยู่ในมือก็จริงนะครับ นะซึ่งโรงงานเขาก็ทำมาดีเป็นมาตรฐานนะครับแต่ถ้าเราไปยึดติดจากคู่มือซ่อมแบบเป๊ะๆโดยไม่พลิกแพลงไม่มีประสบการณ์บางทีเราแก้ปัญหาไม่จบนะครับ ในการทำงานนะครับบางทีมันต้องมีเรื่องของประสบการณ์เข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยตอนนี้เราถอดออกมาแล้วนะครับตัวขดลวดตัวแมกนีโตนะครับ มารับหน้าที่ต่อ ทีนี้เดี๋ยวผมจะวัดให้ท่านดูนะครับ อันนี้นะครับคือของที่ติดอยู่ในรถนะครับที่มากับรถ ท่านจะเห็นว่าข้างในนี่ใหม่เอี่ยมเลยนะครับใหม่เลยนะครับส่วนอันเนี้ยคือของที่อยู่ในโรงเรียนของผม นะของในโรงเรียนของผม นะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนไปเป็นมัลติมิเตอร์แบบดิจิตอล นะฮะผมจะวัดค่าความต้านทานให้ดูนะครับ ผมปรับไปที่โอห์ม นะครับอันนี้มันเป็น auto นะครับผมไม่เอานะครับนะ ผมจะใช้หน่วยเป็นโอห์มนะครับ เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะวัดนะครับผมจะวัด pulser ให้ดูก่อน เอาของเดิมที่มากับรถ นะผมขออนุญาตแตะไปที่ขั้วตรงนี้มันเลยนะครับ ได้ประมาณ245ประมาณนั้น245ผมก็ใส่ตัวเลขไปก่อนนะครับ Pulser coil นะครับของติดรถนะครับนะ ได้245โอห์ม ทีนี้มาดู pulser coil ของคันโรงเรียนนะครับของคันโรงเรียน นะ244 45มันใกล้เคียงนะครับมันใกล้เคียงผมเอานี้ก็ได้244 244 โอห์ม ก็จะเห็นว่าตอนนี้ค่า pulser coil เนี่ยระหว่างของที่มันมากับรถกับของโรงเรียนเนี่ยมันใกล้เคียงกัน ทีนี้ผมจะไปวัดตัวขดลวดจุดระเบิด หรือช่างจะเรียกคอยสตาร์ทขดสตาร์ท exciter อะไรเรื่องของเขานะครับแต่เวลาผมสอนนักเรียนบอกเนี่ยคือขดลวดจุดระเบิด ผมวัดที่ตัวขดลวดจุดระเบิดเลยนะครับ ปกติเนี่ยเราไม่ต้องถอดออกมาวัดนะครับคือเราวัดในรถได้เลยโดยการวัดที่สายนะครับแต่สายอะไรพวกนี้คือผมเช็คหมดแล้วนะครับมันต่อเนื่องสายมันไม่ได้ขาด ก็จะขออนุญาตวัดที่ตัวนี่มันเลยนะครับผมก็แตะไปที่สายดำคาดแดงตรงขั้วนี้กับกาว นะ ท่านจะเห็นว่าตอนนี้ค่าความต้านทานขดลวดจุดระเบิดเนี่ย ของติดรถเนี่ยได้325 325นะครับ ได้มันยังไม่ต้องเอียงละครับเดี๋ยวผมเขียนแล้วผมให้ดูครับ ได้325ไฟที่ออกมานะครับก็คือประมาณ50 ถึง 60ทีนี้ผมวัดของคันโรงเรียนให้ดู ของคันโรงเรียนนะครับจิ้มวัดเหมือนกันนะครับ ปรากฏว่าของคันโรงเรียนเนี่ยนะครับค่าไม่ขึ้น นะครับไม่ขึ้น ผมวัดเหมือนกันนะครับนี่ของติดรถนะครับสีดำผมแตะตรงนี้นะสีแดงผมแตะตรงนี้นะครับเห็นไหมฮะได้326มันจะเปลี่ยนแปลงไปตามอุณหภูมินะครับ หรือผมจะเอาสายสีแดงก็ได้สายสีแดงแตะที่สายนี่นะฮะที่ขั้วมาเลยสีดำแตะลงกาว326แต่พอผมย้ายมาแตะของคันโรงเรียน ไม่ขึ้น ของคันโรงเรียนนะไม่ขึ้น ของติดรถวัดค่าความต้านทานได้325โอห์มวัดไฟ AC ได้50 ถึง 60 โวลต์ นะครับเดี๋ยวผมจะเอาของคันโรงเรียนนะครับประกอบเข้าไปในรถคันนี้นะครับ มา ขออนุญาตเปลี่ยนมือครับ แล้วก็ไม่ต้องใส่น็อตครบหรอกนะครับเอาแค่2ตัวบนล่างพอ ตากล้องมาครับ รับหน้าที่ต่อ เดี๋ยวผมจะทำการวัดไฟ AC นะครับ วัดไฟ AC วัดตัวขดจุดระเบิดผมปรับไปที่250ดำคาดแดง นะครับแล้วก็กราว โอ้โหเห็นไหมฮะ โทษผมปรับผิดครับ250อยู่ตรงนี้ มันสะท้อนครับมองไม่เห็นตาครับ ตาครับ เห็นไหมอีกทีหนึ่งพี่อีกทีหนึ่งเห็นไหมครับมันขึ้นไปเกือบเกือบ100นะครับเกือบเกือบ100เดี๋ยวผมจะขออนุญาตเขียนเป็นอย่างนี้ก็แล้วกันนะครับ นะ ประมาณนะครับ80ถึง90โวลต์ ผมจะเช็คตัว pulser coil นะครับ pulser coil ต้องไป AC 10น้ำเงินคาดเหลืองกับเขียว ตาครับเห็นไหมครับ อีกทีหนึ่งพี่ เข็มขยับพอครับ ผมเอาที่ pulser coil ก่อนนะครับน้ำเงินค่าเหลืองกับเขียวค่ามาตรฐานคือ50ถึง200โอห์ม นะครับ ทั้งของติดรถทั้งของโรงเรียนวัดไฟ AC เข็มขยับผมใช้เครื่องหมายถูก นะครับวัดค่าความต้านทานได้ใกล้เคียงกัน245กับ244พอไปเช็คที่ขดลวดจุดระเบิดนะครับของติดรถผมวัดไฟ AC ได้50ถึง60โวลต์ ของโรงเรียนวัดไฟ AC ได้80ถึง90โวลต์ แต่พอวัดค่าความต้านทานของที่มากับรถวัดได้325ซึ่งมันก็อยู่ในค่ามาตรฐานโรงงาน แต่ของโรงเรียนเนี่ยวัดแล้วเนี่ยมันไม่ขึ้น เพราะฉะนั้นโดยส่วนใหญ่วัดไม่ขึ้นเนี่ยเราจะบอกว่ามันเสียซึ่งผมก็มั่นใจอย่างนั้นว่ามันเสียแต่เดี๋ยวท่านดูนะครับว่าเดี๋ยวผมประกอบปลั๊กเสียบปลั๊กเข้าไปตามระบบอย่างเก่าแล้วมันเป็นอย่างไร ผมเสียบนะครับปลั๊ก นะครับอันนี้ของขดลวดจุดระเบิด เสียบไว้คร่าวๆผมจะเสียบปลั๊กกล่อง CDI นี่ฮะนี่กล่อง CDI เดิมปลั๊กเสียบอยู่นะครับ ผมจะใส่หัวเทียน ครับ ประแจมาครับ ผมเสียบ ปลั๊กหัวเทียนนะครับ สายทุกอย่างเสียบเข้าเรียบร้อยนะครับสวิตช์แจนะครับเปิดหรือไม่เปิดไม่มีผลนะครับเพราะว่าเราดึงเป็นตัดวงจรไปสตาร์ท พอเราดึงปลั๊กออกเราปิดสวิตช์แจมันจะไม่ดับแล้วนะครับจะไม่ดับ ต้องเสียบปลั๊กกลับคืนกลับไปอย่างเก่า เพราะฉะนั้นนะครับในรถที่เป็น AC CDI นะครับถ้าท่านดึงปลั๊กออก แล้วมันสตาร์ทติดถ้าท่าน เสียบปลั๊กกลับเข้าไปแล้ว off สวิตช์แจมันดับก็ปกติ การดึงออกย้ำนะครับเขาไม่ได้เรียกว่าการต่อตรงเขาเรียกว่าการตัดวงจรหรือลัดวงจรมันไป ในกรณีรถคันนี้ปัญหาไม่ได้อยู่ที่สวิตช์กุญแจ นะครับ ตอนนี้ปัญหาไม่อยู่ที่ตัวขดลวดจุดระเบิด แต่ท่านจะต้องสงสัยว่าเอ๊ะทำไมของติดรถเนี่ย มันวัดได้325โอห์มเนี่ย แต่ทำไมมันสตาร์ทไม่ติดนะแล้วไอ้ของอันโรงเรียนเนี่ยวัดแล้วมันไม่ขึ้นแต่ทำไมมันสตาร์ทติด นะ ท่านไม่ต้องส่งข้อความไม่ต้องข้อความอะไรมาถามผมนะครับนะผมแก้ปัญหารถคันนี้สตาร์ทติดก็คือจบงานผมไปแล้วนะครับนะถ้าคิดมากเดี๋ยวปวดหัวเปล่าๆ แล้วมาดูอีกนิดนึงนะครับข้ามมาฝั่งนี้พี่ปุ้ย ทีนี้นะครับเมื่อวานนะครับในระหว่างที่ตรวจสอบเนี่ยนะครับผมก็ให้นักศึกษาเนี่ยเขาตรวจสอบเรื่องของสัญญาณไฟเบรกระบบเบรกแรงต่างคุณไปที่นี่ครับที่ดุมนี่ อย่าบังเงาถ้าบังเงาคุณก็จะไม่เขาก็จะไม่เห็นครับ
ด้านหลังดัน
นะพอผมเหยียบเบรกนะครับเนี่ยพอผมเหยียบเบรก มาคุณไปเหยียบเบรกไป มันอาจจะเห็นไม่ชัดนะครับเดี๋ยวผมขยับเข้าไปให้ใกล้ๆผมเปิดไฟด้วยเอา เปิดค้าง นะครับเดี๋ยวท่านดูตรงนี้นะครับ เหยียบเบรก ปล่อยดิ นะพอเหยียบเบรกปุ๊บนะครับ จะเห็นดุมล้อนี่มันขยับเลยนะครับผมก็บอกนักศึกษาว่าลูกปืนดุมล้อเบ้ามันหลวมนะครับ นะแค่เหยียบเบรกนะครับพอเหยียบเบรกเท้าปุ๊บแล้วผมมองไปตรงเนี้ยเห็นระหว่างฝาปิดดุมเนี่ยกับดุมเนี่ยเขาขยับได้ ก็มาพิสูจน์ให้ดูนะครับเนี่ยฮะเนี่ยเขย่าท่านไม่เห็นนะแต่อยู่ตรงผมเนี่ยขยับ เนี่ย นะล้อขยื่นเลย นะครับ นั้นเรื่องพวกนี้นะครับมันเป็นเรื่องของประสบการณ์ในการทำงานนะครับ นะมีตำราอย่างเดียวนะครับแต่ขาดทักษะขาดประสบการณ์บางทีมันก็แก้ปัญหาไม่ได้ นั้นในกรณีของรถคันนี้หลายๆท่านคงงงนะครับท่านก็เก็บไปคิดต่อเอาเองกันแล้วกันว่า ไอ้ของที่วัดค่าความต้านทานไม่ขึ้นแต่ทำไมมันสตาร์ทติด นะครับแต่ไอ้คันที่มันวัดนะค่าได้ตามมาตรฐานโรงงานทุกอย่างเลยเนี่ยนะครับคันนี้เนี่ยนะครับ นะทำไมมันไม่ติด นะ ผมไม่แน่ใจนะครับเขาเอาไปให้ร้านอื่นแก้มาแล้วเนี่ยแล้วมันแก้ไม่ได้หรืออย่างไรนะครับ นะเพราะว่าข้างในนี่มันยังใหม่ๆอยู่ทั้งหมดเลยนะครับ นะก็เลยลองเสี่ยงดวงมาที่โรงเรียนให้ผมมาลองตรวจสอบดูนะครับ เดี๋ยว ผมจะทำการเปลี่ยนนะครับตัวขดลวดจุดระเบิดก้อนนี้นะครับนะฮะ ผมไม่ได้เปลี่ยนทั้งแพรแล้วเดี๋ยวพอถอดก้อนนี้ออกมาปั๊บ ได้ก้อนใหม่มาผมจะลองมาวัดให้ดูนะครับ ก็ต้องติดตามอีกคลิปหนึ่งนะครับ นั้นก่อนจบคลิปนี้นะครับก็ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณนะครับ ที่ติดตามรับชมจนจบนะครับ สวัสดีครับ